สวัสดีครับ ผมกรภักดิ์นะครับ เป็นตัวแทนจาก Ducati นะครับ ปีนี้นะครับ Ducati ได้มาร่วมในงาน Motor Expo นะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนเจ้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มการการตลาด Ducati ครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่งจะมีการเปิดตัว Ducati ของเราไป แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะเปิดตัว Ducati ของเราอย่างจัดเต็มที่งาน Motor Expo เราก็จะนำไฮไลท์ทุกอย่างที่เราจะจัดแสดงมาเปิดตัวที่งาน Motor Expo นี้ครับ แน่นอนครับก็จะต้องมีรุ่นออกใหม่ถึง สี่ รุ่นนะครับ แล้วก็ยังจะมีรุ่นที่ออกแบบพิเศษโดยเฉพาะ แล้วก็เป็นรุ่น Limited Edition Promotion เนี่ยเรามีค่อนข้างหลากหลายครับ ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของ Service นะครับ Warranty Insurance นอกจากนั้นเรื่องของ Financial เราก็จะมีเพื่อที่จะให้ลูกค้าเราสามารถที่จะมีความสะดวกสบายในการที่ออกรถ เราก็มาจัดเต็มทั้งในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องอุปกรณ์ตกแต่ง แล้วก็เสื้อผ้าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ Ducati ได้กลับมาออกงาน Motor Expo นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เพื่อจะมาดูรถรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึงครับผม